สวัสดีจ้า พบกับดวงรายเดือนตุลาคมของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ส้มมะพยากรณ์ดูดวงด้วยไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้ก็มอบคำทำนายเป็นแรงบันดาลใจวางแผนชีวิตกันนะคะ <sighs> มันจะมีไพ่ที่ดีมากอยู่2ใบ คือสัญลักษณ์ของไพ่สมเด็จพระสังฆราช ผู้ใหญ่ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนส่งเสริม สัญลักษณ์ของไพ่เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด มีคนช่วย ไพ่ใบเนี้ย บอกตรงๆนะ มันคือไพ่คุ้มกะลาหัว แต่มันจะมีไพ่อีกใบหนึ่งที่อาจจะยั่วโมโหเราได้ นั่นคือไพ่9ถ้วย 9ถ้วยจริงๆความหมายของมันน่ะ เป็นไพ่ที่ดีนะ เฮ้อ มั่นอกมั่นใจ เก่งฉลาด ภูมิใจ มันเป็นไพ่ของคนที่นั่งกอดอกด้วยความมั่นใจและภูมิใจในตัวเอง หัวการค้า ทำในสิ่งที่รักและถนัด แล้วไพ่ใบนี้นะ ถ้าฉลาดแกมโกงนิดนึง ทุกอย่างจบ perfect สวยหรู แต่ไพ่ที่น่ากลัวคือใบนี้ค่ะ The Tower ทำไม The Tower ถึงน่ากลัว จริงๆอาจารย์น่ะจะขอบคุณไพ่ The Tower นะ เพราะอาจารย์มองว่าสิ่งใดที่มันไม่ใช่ ท้ายที่สุดมันก็ไปต่อไม่ได้ ถูกไหมคะ ความรักไปต่อไม่ได้ก็จบ งานไปต่อไม่ได้ก็เปลี่ยน ธุรกิจกิจการไปไม่ไหวมันเจ๊งก็ยอมรับสภาพ แต่ The Tower เนี่ยที่บอกว่ามันไม่ดี เพราะว่า 1 มันมักมาพร้อมกับความรุนแรง มันจบไม่สวย มันอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งแตกหัก อย่างที่ 2 The Tower ชอบมาแบบปุบปับฉับพลัน ไม่ทันตั้งตัว เพราะฉะนั้นในเดือนนี้เตรียมใจนะ ตุลาคือช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่สำหรับชาวราศีพฤษภ แล้วช่วงนี้ดาวมันวิปริตด้วยนะคะ ทั้งดาวพฤหัสบดีหรือแม้แต่ดาวมฤตยูเองเนาะ ก็ ไม่เป็นไร ขอให้ผู้ใหญ่คอยชี้นำชี้ทางสว่าง ทำตามคำแนะนำของผู้ใหญ่เข้าไว้นะ แล้วผู้ใหญ่จะช่วยเหลือเกื้อกูลให้สำเร็จสมหวังดังใจ ใครจะทำอะไรเริ่มต้นจากสิ่งที่ถนัด ถ้าไม่มั่นใจไปเรียนเพิ่มเติมหรือจะมีผู้รู้กูรูผู้ใหญ่คอยช่วย ดวงช่วงนี้มีไพ่เคราะห์กรรมด้วย ทำอะไรอย่าใจร้อน มันจะมีความแรง เช่นกระแสไฟฟ้าของร้อนความร้อนของมีคมมีเกณฑ์เลือดตกยางออก ขอพรพระพุทธรูปปางมารวิชัย พระพุทธชินราชนึกง่ายๆ ปางชนะมารปราบมารนะ แล้วก็ขอให้มีเล่ห์เหลี่ยมรู้เท่าทันคน ไม่ต้องไปโกงใคร แต่ขอให้รู้เท่าทันคนไว้ จะได้ไม่เสียรู้เสียเปรียบคน ความรักที่อาจารย์จะบอกว่ามันไม่ดี เพราะอะไรรู้ปะ มันเป็นการวัดดวงนะ ความลับจะถูกเปิดเผย ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ความเจ้าชู้ไพ่ใบนี้คือความน่าเบื่อพระสังฆราชกับความรักคือความเบื่อหน่ายแล้วไพ่ใบนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมั่นใจว่าตัวเองถือไพ่เหนือกว่าจะทำอะไรกับอีกคนนึงก็ได้อีกคนนึงเหมือนของตายทนไม่ไหวบ้านใครบ้านมันไปต่อไม่ได้เลิกแต่ใครที่ยังอยู่หลังจากการทะเลาะเบาะแว้งขั้นรุนแรงคุณอาจจะเป็นคู่แท้ก็ได้ ส่วนคนที่โสด คนโสดระวังอยู่เรื่องเดียว จริงๆอ่ะอาจารย์ว่าการเจอรักแรกพบหรือเจอรักปุบปับไม่ใช่เรื่องน่ากลัวแต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือคุณจะไปตกหลุมรักคนเจ้าชู้ไม่รู้จักพอระวังคนเจ้าชู้นะคะผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจได้นะแต่มันเจ้าชู้ปะวะหรือมันมีคนอื่นอยู่หรือเปล่าดูดีๆไม่งั้นนะตกเป็นเบี้ยล่างต้องระวังนะ แล้วมันมีดวงเสียตังค์นะคนราศีพฤษภนะอาจารย์เอาอันนี้ไปให้แก้ก่อนกันแล้วกันจริงๆจะให้ชุดใหญ่นะ พระศิวลีพระอุปคุตพระสังกัจจาย อันเนี้ยช่วยเรื่องของการป้องกันเคราะห์ป้องกันภัยแล้วช่วยเสริมเรื่องโชคลาภด้วยกับอีกอันนึงคือพญานาคพญานาคเนี่ยรักให้กลมเกลียวกอดเกี่ยวกันไว้การเงินไม่รั่วไหลอันเนี้ยเสริมครอบจักรวาลนะ239 บาทส่งฟรี239 บาทส่งฟรีแต่ถ้าจะเอาทั้ง2ชิ้นนี้ยกกำลังสองนะอาจารย์แถมผ้ายันให้ด้วยแคปหน้าจอนะคะ399รับไปหมดนี่เลยถุงกำมะหยี่ด้วยนะส่งฟรี นะคะแต่ไม่มีเก็บปลายทางนะย้ำก่อนการเงินทำไมถึงบอกว่ามันไม่ดีมันจะมีเรื่องของการเสียตังค์รายจ่ายที่ไม่คาดฝัน ซ่อมรถซ่อมบ้านหลอดไฟมือถือโน้ตบุ๊กอุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มีเหตุให้ต้องเสียตังค์ปุบปับต้องระวังคนทำธุรกิจระวังโดนโกงหรือขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์แต่ข้อดีคืออะไรรู้ไหม โชคลาภ โชคลาภโดดเด่นมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภ เลขบิลเลขใบเสร็จ ซื้ออะไรซ่อมอะไรนะดูตัวเลขเกี่ยวกับสิ่งนั้นแล้วมันจะมีอีกเรื่องหนึ่งไพ่การเงินอ่ะเหมือนจะได้อะไรเพิ่มบางคนอาจจะวางแผนทำบ้านใหม่ปรับปรุงบ้านใหม่บางคนอยากซื้อบ้านเพิ่มซื้อรถเพิ่มซื้อได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภเลขที่เกี่ยวกับของซ่อมของเสียนะหรือเลขเด่นเลขมงคลก็5995สุขภาพย้ำเตือนไปแล้วขอพรบอกไปแล้วมีสติดังนั้นช่วงนี้ขอให้สบายใจอย่าใจร้อนจะได้ไม่ร้อนใจบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะดูดวงส่วนตัวทักหาอาจารย์ได้เลยใน TikTok ก็ได้ใน Facebook ก็ได้นะคะสวัสดีค่ะ